สิให้เบิ่งอันหนึ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำ น้ำในหนองแห่งนี้นะครับ เป็นน้ำแข็งเบิดเด้อพี่น้องนี่ น้ำแข็งทั้งนั้นเลยนะครับ ประเทศเกาหลีใต้ เอาให้คิดเบิ่งว่าสิหนาวส่ำใดนะครับ ขณะนี้นะครับ เวลาก็ประมาณ 12 นาฬิกานะครับ เที่ยงกว่าๆ นะครับ 12 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ เบิ่งดวงอาทิตย์พี่น้อง <laughs> โอ้ย อยู่ต่ำๆ นี่แหม สิไปตกดินทางใดล่ะ สิบ่แถวๆ นี้บ่ <laughs> เป็นน้ำแข็งเบิดพี่น้อง โอ้ย หนาวคักหนาวแน่ครับผม ประเทศเกาหลีใต้ก็ได้ นี่ครับ หนองนี่เป็นน้ำแข็งเบิดเด้นี่ นี่ ขนาดหนาววันนี้ยังเฮ็ดงานอยู่ครับ พุ้นน่ะ เสียงเขาเจ้ามาเฮ็ดไอ้ทาง กำลังเชื่อมเหล็ก เฮ็ดทางย่างนะครับ หนาวครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ประเทศเกาหลีใต้ช่วงนี้